สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Gadget สามหกห้า Day ครับ ก็มีสินค้าเอามารีวิวให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้เรามากับตัวเจ้าไม้เซลฟี่ที่สามารถตั้งสามขาได้ แล้วก็มีตัวกันสั่นสำหรับถ่ายวิดีโอได้ เป็นเหมือนตัว gimbal เล็กๆ ในราคาที่ประหยัดตัวนี้ เวลาเปิดมาก็จะมีแสงสีเขียวออกมาเห็นไหมฮะ ตัวนี้สำหรับจับมือถือ หรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นต่างๆ ได้หมดเลยตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเบื้องต้นเล็กๆนะ ลองปิดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยๆมาแกะกล่องรีวิวดูทีละอย่างกันเลยครับ เริ่มแรกเลยเรามาดูตัวกล่องครับตัวนี้ อ่า จะเขียนว่า Gimbal Stabilizer หรือเปล่าผมอ่านไม่ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้รุ่น L ศูนย์ แปด จะเขียนมาให้เลยว่ามีตัวกันสั่น ความยาวของตัวไม้นะครับอยู่ที่ แปดสิบหก เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ข้างหลังเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีมีขาวกับดำ ขาวกับดำนะครับ ตัวนี้ในกล่องเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยใช้รู้สึกว่าบลูทูธเนี่ยใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ตามเขียนมาหลังกล่องนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดออกมาอุ๊ยโอเค เปิดออกมาครับ ตัวนี้สินค้าก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ มีตัวกระดาษกันรอยข้างหน้านิดหนึ่งเดี๋ยวต้นนั้นวางโชว์ไว้อย่างนั้นแล้วกัน ออกมาครับ เวลาพับเนี่ยมันจะได้เล็กมากครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมเทียบให้กับตัวกล่องละกัน ก็จะอยู่ประมาณนิดนึง คือมือเราสามารถถือได้ฮะ ขนาดนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก กำลังพอดีนะครับ ตัวนี้ หมุนตัวเครื่องออกมา มันจะเป็นเหมือนกับเป็นไม้ ตัวนี้ออกมานะครับ ขาตั้งเนี่ยสามารถเปิดเป็นสามขาได้ ความยาวเนี่ยเราดึงขึ้นได้เลยครับ ผมว่าหลักๆเนี่ยมันใช้ได้สองแบบ ก็คือใช้เป็นไม้เซลฟี่ได้ แล้วก็ใช้เป็น gimbal สำหรับถ่ายวิดีโอในการกันสั่นได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับบลูทูธในตัว ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่น ทั้ง iOS และก็ Android สามารถกดชัตเตอร์หรือว่าเป็นวิดีโอได้นะครับ ตัวนี้ คือติดมากับตัวเครื่องเลย อ่า แต่ว่าเราจะถอดออกไปแยกใช้ก็ได้อีกเหมือนกันไม่มีปัญหา เวลาเราใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวเจ้า gimbal นี้แล้วก็ลองเอาสมาร์ทโฟนใส่ เดี๋ยวผมเปิดตัวโทรศัพท์ เราใส่ตัวสมาร์ทโฟนลงก่อนเลยครับ เวลาใส่แล้วนะครับ แบบนี้ แล้วผมก็จะเปิดตัวเจ้า gimbal นี้ออกมา มันจะมีปุ่มกด ตัวนี้ใช้ชาร์จแบตนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่สั่นนะครับตัวนี้ อ่า เนี่ย มันจะไม่สั่น มันจะไม่ไปตามแบบ คือจะได้ภาพที่นิ่งขึ้นครับเวลาถ่าย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับ นอกจากว่าเราใช้แบบนี้ได้ เราต้องการที่จะล็อกปุ่มเนี่ย เรากดด้านหลังเลย กดปิดก่อน เราต้องการล็อกมุมเนี่ย ตัวนี้จะมีตัวล็อกให้ กดล็อกได้เลยครับ สมมุติว่าเราต้องการแนวนอนแบบนิ่งๆเลยฮะ กดปุ๊บ แค่นี้เลยครับ สำหรับพวกยูทูบเบอร์ต่างๆ หรือว่าบล็อกเกอร์ คือกด สามขา แล้วก็รีวิวสินค้า หรือว่าจะทำบล็อกทำอะไรตัวนี้ได้หมดเลยตัวเดียว ราคาไม่แรงตัวนี้ วัสดุดีครับ แล้วก็ใช้งานไม่ยากเท่าไหร่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะถอยตัวกล้องแล้วก็ให้ดูกันเต็มๆหน่อยนะครับตัวนี้ อืม อืม เห็นไหมฮะ ขนาดก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ เวลาพับเล็กปุ๊บก็จะได้ประมาณตัวฝั่งทางด้านขวาครับตัวนี้ ดูตัวนี้ฝั่งซ้ายนะ ผมว่าโอเคเลยนะครับ วัสดุโอเค แล้วก็น้ำหนักเบาพกพาสะดวกใช้งานง่ายครับ ตัวนี้สำหรับเจ้า Gimbal รุ่น L ศูนย์ แปด ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้ามารีวิว แกะกล่องโชว์สินค้าให้อยู่เป็นประจำนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ